เป็นเกียรติที่ได้แสดงให้เจ้าดูเหล่าผู้ชมของข้า
จากชิปกระจาย
มายากลมหัศจรรย์
สายฟ้าฟาด
มีใครอยากจะดูการแสดงมายากลของข้าไหม
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
พรจากสวรรค์สมบัติล้ำค่า
เทพเจ้าโชคลาภมาถึงแล้ว เงินทองไหลมาเทมา
ได้รางวัลใหญ่แล้ว
โชคจากสวรรค์